ด้วยสถานการณ์ก่อนเกมที่ค่อนข้างเป็นรองนะคะ เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลต้องเจอกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บค่ะ แถมเริ่มเกมมายังไม่ทันจบเกมก็ยังต้องเสียผู้เล่นอย่างไรอัน กราเฟนแบร์กไป หนำซ้ำไม่พอทุกคนค่ะ ยังเจอกับการตัดสินที่เรียกว่าส่งติงมากจริงๆนะคะ ก็ท้ายที่สุดค่ะ เราก็สามารถคว้าแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ไปครองได้สำเร็จค่ะ ต้องบอกว่าใจฟูมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเกมนี้สู้ด้วยใจจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณนักเตะจริงๆนะคะ ที่สู้ด้วยใจถึงแม้ว่าเราเล่น 70 นาทีแล้วเนี่ยแรงของเราจะหมด เยื้อนคล็อปเลือกที่จะส่งผู้เล่นดาวรุ่งถึง 4 คน ลงไปอยู่ในสนามพร้อมกันเพื่อที่จะเอาแรงเอาความฟิตของดาวรุ่งเนี่ยไปช่วยในเกมรับ แล้วก็ท้ายที่สุดค่ะ ถึงแม้ว่าในแง่ของเกมรับเราจะออกมาได้ไม่ทำได้ไม่ดีนะคะ มีในส่วนที่มันต้องแก้ไขอ่ะ มีส่วนที่ผิดพลาดเยอะด้วยแหละ แต่ท้ายที่สุดเราก็เอาตัวรอดได้นะคะ แล้วก็ได้ประตูชัยนะคะ จากความสุดยอดของเฟอร์จิล ฟานไดค์ลูกแรกนะคะ ถูกจับฟาวล์จับล้ำหน้าของวาตารุเอนโด ลูกที่ 2 ค่ะ เราก็ไม่ย่อท้อนะคะ พี่ยักษ์ของเราก็โขกเข้าไปแบบเน้นๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าประตูเดียวจอดเลยค่ะ นั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะคะคว้าแชมป์แรกในฤดูกาลนี้ไปครองได้สำเร็จค่ะ ประเดิมแชมป์ในฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าแชมป์ลีกคัพ และนี่นับว่าเป็นครั้งที่ 10 แล้วนะคะ ที่ลิเวอร์พูลสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพได้ค่ะ ครั้งแรกนะคะต้องย้อนไปในปี 1981 ค่ะ เราสามารถคว้าแชมป์ลีกคัพได้นะคะ แล้วก็ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในค่ำคืนนี้เลยค่ะ แฟนๆ ก็สบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเยอร์เกน คล็อปจะวางมืออย่างน้อยๆนะคะ เขาก็มีทิ้งทวน 1 ถ้วยเป็นอย่างน้อยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ ต้องขอบคุณนักเตะมากๆเลยนะคะ ที่สู้ด้วยสภาพร่างกายนะคะ ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายเนี่ยเราอาจจะไม่เต็มร้อยเนาะ เพราะว่านักเตะค่อนข้างที่จะล้าแบบชัดเจน แต่ใจที่เรามีนะคะ บอกเลยว่ามันมีเกินร้อยจริงๆนะคะ บอกเลยว่า we are so proud of this team นะคะ เราภูมิใจในทีมนี้นะคะ ภูมิใจในสโมสรแห่งนี้ ภูมิใจในนักเตะของเรามากๆ แล้วก็ภูมิใจในทีมงานโค้ช ทีมงานทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่มอบความสุขให้กับพวกเราชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลค่ะ